สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบาย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ สังฆทานสามอย่างที่ผู้ตายต้องการมากที่สุดท่านผู้ฟังครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำแนะวิธีทำสังฆทานให้ได้อานิสงส์สูงสุดท่านผู้ฟังครับ ความเชื่อนี้อ้างอิงจากคำกล่าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเป็นศิษย์ทางสายของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค โดยหลวงพ่อได้กล่าวว่าจะขอกล่าวโดยสรุปดังนี้ การถวายสังฆทานนั้นตามที่กล่าวในพระธรรมบท พระไตรปิฎกวิมานวัตถุกล่าวไว้ว่า คนที่ถวายสังฆทานแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต แค่ครั้งเดียว ก็จะมีอานิสงส์มาก แต่ถ้าถวายสังฆทานหลายครั้งอานิสงส์ก็ยิ่งมากขึ้น ส่งให้เมื่อตายจากความเป็นคน แล้วได้ขึ้นสวรรค์ไปเกิดเป็นเทวดา หรือนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นที่ห้านามว่านิมมะนรดี แต่ถ้าหากกลับมาเกิดเป็นคนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นคนกี่ชาติก็ตาม เขาผู้นั้นจะไม่มีความยากจน ไม่ไปเกิดในที่ทุกข์ยากและไม่ขัดข้องด้วยทรัพย์สมบัติ แต่จะได้ไปเกิดในสถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยสมบัติพัสถาน ซึ่งอานิสงส์นี้จะส่งผลให้มีความร่ำรวยมั่งคั่งตลอดไป จวบจนเข้าพระนิพพาน ทั้งนี้การถวายสังฆทานนั้นหลวงพ่อฤาษีลิงดำแนะจากการปฏิบัติรู้ว่า สิ่งที่ควรถวายในสังฆทานนั้นมีสามสิ่ง ได้แก่ หนึ่ง ผ้าจีวรหนึ่งผืน ผ้าจีวรหนึ่งผืนเพราะจะช่วยให้ผู้ที่ได้รับการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ในครั้งนั้นมีเสื้อผ้าอาภรณ์ และเครื่องประดับที่สวยงาม สอง อาหารแห้งหรือสดก็ได้ จะทำให้ร่างกายผู้ที่ได้รับมีความเป็นทิพย์มากกว่าเดิม สาม การถวายองค์พระพุทธรูปหน้าตักกว้างไม่ต่ำกว่าสี่นิ้ว จะช่วยให้ผู้ที่ไปเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้า มีรัศมีกายมาก เพราะรัศมีกายแสดงถึงบุญญาธิการ ยิ่งมีรัศมีกายมากบุญญาธิการยิ่งสูงอย่างไรก็ตาม ความเชื่อดังกล่าวเป็นสิ่งที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้เล่าสู่กันฟัง ให้แก่ผู้ที่สนใจ หรือเหล่าลูกศิษย์ของท่าน ซึ่งหากใครทำตามก็ ที่สนใจที่จะถวายสังฆทานตามท่านแนะนำแล้ว ก็บุญรักษาก็พร้อม โดยเฉพาะสังฆทาน เมื่อเราได้ถวายสังฆทานไปแล้ว จะมีอานิสงส์มากมายท่านผู้ฟังครับ หลวงพ่อพระราชพรหมยานีท่านได้พูดถึงเกี่ยวกับการอุทิศส่วนกุศล จากหนังสือการอุทิศส่วนกุศล ใจความสำคัญว่า มีผู้ถามองค์หลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับ คำว่าเจ้ากรรมนายเวรนี่หมายถึงใครบ้างครับ หลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านก็ตอบว่า เจ้ากรรมนายเวรนี่ตัวตนยังไม่มีหรอก มันเป็นเรื่องของกรรมที่เป็นอกุศลกรรมที่เราทำไว้ ตัวจริงที่เราเคยทำไม่มายุ่งกับเราหรอก อย่างเราฆ่าปลา ปลาตายปลาเขาก็ไม่มายุ่งกับเรา แต่ปรากฏของกรรมมันเล่นงานเรา ถ้าปลานั้น นั่งจองเวรคอยลงโทษเราแกไม่ต้องไปเกิดล่ะ คำว่าเจ้ากรรมนายเวรนี่ถ้าพูดตามส่วนตัว จะว่าไม่มีก็ไม่ได้ ถ้าหากเราฝึกถึงขั้นสุขวิปัสสโก เราจะบอกว่าไม่มีตัว เพราะไม่เคยเห็น แต่ว่าตั้งแต่เตวิโช ขึ้นไปเขาเห็น ต้องพูดตามขั้นนะ ถ้าเราว่าตามหนังสือก็คิดว่าจะไม่มี ผู้ถามก็ถามว่าถ้าเราอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เขาจะได้รับหรือไม่ หลวงพ่อท่านก็ตอบว่า คือว่าอุทิศส่งไปให้เขาจะได้รับหรือไม่ได้รับก็ตาม บุญที่เราทำเป็นผลให้เกิดความสุข ไอ้กรรมต่างๆที่เป็นอกุศลกรรมที่เราทำไปแล้ว เรายังไม่ยั้งมันไม่ได้ แต่ถ้าว่าถ้าเราทำความดีมีกำลังเหนือมัน ก็กวดไปทั้งทันทีเหมือนกัน ส่วนคำอุทิศกุศลที่ใช้อยู่เดี๋ยวนี้ยาวเหมือนกับ แต่ยาวตามที่ท่านบอก บทอุทิศส่วนกุศลท่อนแรก ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรนั่นหลวงพ่อโตบอกมา แล้วก็บทอุทิศส่วนกุศลสามท่อนพญายมราชบอกมา สำหรับตอนที่สองให้โมทนา ท่านบอกว่า เวลาอุทิศส่วนกุศล ส่วนบุญส่วนกุศลนะขอให้บอกผมเป็นพยานด้วย ท่านบอกว่าลูกหลานของท่าน ก็คือลูกหลานของผม และมันก็ไม่แน่นักหรอก บางทีไปอยู่สำนัก ผมมันอาจจะลืมก็ได้ เขาอาจจะนึกถึงบุญไม่ออก นึกถึงบุญไม่ออก ถ้านึกไม่ออกก็มีความเป็น ความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องปล่อยให้ตกนรก หากว่าถามสามเที่ยวนึกไม่ออก ผมจะประกาศว่า นี่เขาเคยบอกฉันไว้ เวลาทำบุญเขาบอกให้ฉันเป็นพยาน แล้วก็ประกาศกุศลนั้นก็ได้ไปสวรรค์ นายเวรเรื่องมันมีอยู่ อย่างพระถูกหอกตาย เรื่องนี้มีอยู่ในพระสูตร คือว่ามีอยู่ว่า พระท่านกำลังเย็บจีวร เย็บไปเย็บไปไอ้ตัวเลือดมันอยู่ในตะเข็บจีวร ท่านไม่เห็น เข็มก็ไปทิ่มที่เลือดตาย งานนี้ถือว่าเป็นบาปตกนรกไม่ได้ เพราะไม่ได้มีเจตนา เจตนาไม่มี ไม่รู้ว่าอยู่ใช่ไหม แต่ก็เป็นบังเอิญ เมื่อต่างคนต่างตาย เจ้าเลือดนี้ก็ตายไปก่อน พระก็อยู่นานไม่ได้หรอกไปเกิดชาติหลังเป็นคนด้วยกันทั้งคู่ ไอ้เจ้าเลือดก็ไปเกิดเป็นเจ้าพรานป่าฆ่าเนื้อ พระก็ไปเกิดเป็นคน แต่ว่าบวชพระ ต่อมาวันหนึ่ง พระสวนเดินทางสวนมาเจอนายพราน เห็นนายพรานถือหอกเกะกะอยู่ท่านก็นึกบาดเสียว ดีไม่ดีแกบ้าบ้าบวมบวมจิ้มตายใช่ไหม ก็เลยหลบเข้าพุ่มไม้ พรานแกฆ่าสัตว์ก็จริงแต่จิตแกก็ดีถือว่าเป็นพระ พระเป็นพระแกเดินมาเข้าไปนึกเอ๊ะ พระนี่นาจะสวนกับเราตอนนี้ เวลานี้ท่านไปไหน หรือบางทีท่านเห็นเราถือหอกเดินมา ท่านจะกลัวเราไหมไอ้หอกจังไร พุ่งไวตรงนี้ก่อน เลยพุ่งหอกเข้าไปในพุ่มไม้ แล้วเดินไปมือเปล่า เดินมือเปล่าไป ไอ้หอกระยำดันจิ้มมาที่อกพระพอดี นี่ ไอ้นี่ถือว่าเป็นกรรมไม่ได้ ต้องถือว่าเป็นเวร ถ้ากรรมก็ดึงลงอบายภูมิ นี่เป็นเวรมาสนองกัน เรื่องเผาตามประเพณีจีน วงเล็บกงเต็ก มีหมอที่จังหวัดพิจิตรหมอผู้หญิงนะ แกเคยไปเจริญพระกรรมฐานที่วัด พ่อเป็นจีน เวลาพ่อแกตายแกทำบุญเต็มที่ทั้งประเพณีไทยและประเพณีจีน ปรากฏว่าวันหนึ่งแกนั่งเจริญพระกรรมฐานอยู่ เตี่ยก็มาบอกว่า อีหนู ตึกขี้เถ้ารถยนต์หรือแบงค์ขี้เถ้าที่มึงเผาไป เตี่ยไม่ได้รับเลย ผีเขาไม่ให้ เขาไม่ได้ใช้ขี้เถ้า แกก็ถามว่าจะให้ทำยังไงล่ะ เตี่ยบอกว่า ถวายสังฆทานให้ก็แล้วกันนี่เองทำบุญไปครั้งไหน เตียไม่ได้รับเลยและเองก็ไม่ได้บุญด้วย แต่ที่เตียไม่ตกนรกเพราะเตียนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ ลูกถาม ลูกสาวก็เลยถามว่าจะเอาอะไรบ้างเตียบอกว่า ถ้ามีพระพุทธรูปหน้าตักห้านิ้วขึ้นไป เตียจะมีรัศมีกายสว่างมากเพราะเทวดาหรือพรหม เขาถือความสว่างของร่างกาย ไม่ได้ดูที่เครื่องแต่งตัวถ้ามีผ้าจีวรด้วยเครื่องประดับของเตีย จะสวยมากกว่าเดิม แต่ถ้ามีอาหารด้วยความเป็นทิพย์ของร่างกายจะดีกว่าเก่า แล้วแกขึ้นรถมาที่นี่มาขอถวายสังฆทาน ก็บอกแกว่าจะถวายสังฆทานที่ไหนก็ได้แกก็ไม่ยอม ถามว่าทำไมไม่ถวายวัดไกลๆแกตอบว่าไม่ไว้ใจ กลัวเขาจะเอาพระพุทธรูปไปขาย ก็เลยมาถวายที่นี่แกถามว่าเตียดีขึ้นไหม ก็ตอบว่าเป็นเรื่องของคุณ ต้องสัมผัสกันเอง เวลาทำสมาธิให้ทำใจปกติอย่าไปนึกถึงเตียจิตฟุ้งซ่าน มันจะไม่เห็นแกก็พยายามทำใจแบบนั้น ตอนเช้าแกก็มาบอกว่าแกดีใจนอนไม่หลับ เตียแกมาแพรวพราวสวยระยับกว่าเก่าและเห็นตัวเองว่าออกไปคุยกับเตียก็สวยคล้ายเตีย เพราะว่าการถวายสังฆทานให้คนตายนั้นเราเองก็ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์และผีต้องโมทนา จึงจะได้บุญก็ยังอยู่ที่เราเต็มที่ ในเมื่อแกทำเองอานิสงส์สูงเพราะกังวลน้อยบุญมากกังวลมาก บุญน้อย ถ้าใครก็ตามกังวลน้อยได้บุญมากกังวลมากได้บุญน้อยแต่ถ้าจัดงานพิเศษจะไม่ได้บุญเลย งานยิ่งใหญ่เท่าไรบุญยิ่งหดมากเท่านั้น พอเริ่มงานก็ฆ่าปลาฆ่าเป็ดฆ่าไก่บาปเข้ามาก่อน บุญเข้าไม่ได้มันไม่ถูกกัน บุญเหมือนแสงสว่างบาปเหมือนกับความมืด ที่ไหนมืดที่นั่นต้องไม่มีสว่างถ้ามีสว่างมันจะมืดหรือ ถ้าเขาฆ่าไว้เยอะแยะแล้วเราไม่ได้สั่งมันไม่มีอะไร มันจำเป็นนักหรือว่าเวลาทำบุญต้องเลี้ยงเหล้ากันด้วย จะต้องฆ่าสัตว์พระองค์ไหนเขาสั่งลงทุนทำบุญทำศพหมดไปสี่ถึงหกหมื่นบาท พอพระได้ไม่กี่สตางค์ ค่าอาหารพระกินไป สักกี่ช้อน มันเป็นหมื่นหรือเปล่า ไอ้เงินหมื่นนี่จ่ายอะไรกันแน่บางทีหมดค่าเหล้าไปกี่พันก็ไม่รู้หมดค่าเชือดไก่เชือดปลาไปเท่าไหร่อันนี้ตัวบาปทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องบุญแล้วอ้างว่าทำบุญใช่ไหม การถวายสังฆทานนี่ดีที่สุด สังฆทานบุญใหญ่ด้วยกังวล น้อยด้วยไปซื้อพระพุทธรูปมาองค์หนึ่ง ซื้อไม่ต้องโมโห อย่าไปต่อขอลดราคาเขามากนักก็แล้วกัน และก็ไม่มีอะไร เขาไม่จำกัดข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วยน้ำสักแก้วเขาก็ว่า เขาก็ไม่ว่าอะไร คนเรานี้ทำได้เรียบง่ายไอ้นี่บาปนิดเดียวก็ไม่มีตัวกังวลก็ไม่มี บุญก็บริสุทธิ์และบุญสังฆทานนี่เป็นบุญใหญ่มากที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ทำบุญกับท่านร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทานหนึ่งครั้ง แล้วก็ลงทุนไม่มาก กังวลไม่มี ส่วนการอุทิศส่วนกุศลเคยถามพญายมท่านว่า แม้แต่พระที่อยู่นิพพานยังทราบการทำบุญของคน คนทำความดีนี่พระนิพพานก็ทราบ แล้วท่านก็โมทนา นิพพานอยู่อันดับสูงสุดมากก็ไอ้นรกนี่แหละ ตูดหมาจะโมทนาไม่ได้หรือพญายมบอกว่าจะเปรียบเทียบให้ฟัง สมมติว่าตัวท่านนี่นะผมเอาไฟผมเอาไฟด้วยเอาหอกเอาดาบเอาขวานมาฟันมาแทงด้วย กินไม่ได้ร้อนท่านก็บอกว่าทุกขเวทนามันมาก ไม่มีโอกาสโมทนานรกมีสองอันดับ ขุมใหญ่กับบริวารกับยมโลกียนรก ก็ยมโลกีนนรกต้องแบ่งชั้นถ้าหนักเกินไปก็ไม่มีสิทธิ์โมทนาถ้าปานกลางไม่หนักมากอาจจะโมทนาได้ โดยเฉพาะถ้าเป็นบุญสังฆทานเห็นจะสู้ไม่ไหว ถ้าถามว่าสังฆทานดึงคนตกนรกได้ไหม ควรจะตอบว่ายังดึงไม่ได้ดีกว่า สำหรับใครก็ตามที่ได้ถวายสังฆทานซึ่งประกอบไปด้วย พระพุทธรูปและผ้าไตรจีวรอาหารสดผู้นั้นจะได้อานิสงส์มากวิญญาณต้องการมากสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ